สิ่งนี้เป็นโรคใหม่ในยุคปัจจุบันมักเกิดขึ้นในช่วงเรียนและทำงานจากที่บ้าน และสิ่งนี้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตสูงสุดเป็นอันดับที่สองในกลุ่มคนรุ่นใหม่ทั่วโลก มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ burnout
burnout ถ้าแปลตรงตัวนี่ก็คือภาวะหมดไฟ ซึ่งตรงตัวกันนั้นก็คือแสดงว่าไฟมอดไฟหมดไฟไฟไม่เหลือให้ให้ไหม้นะครับไม่มีวัตถุเชื้อเพลิงใดๆ แต่ว่าพอมันเป็นสแลงมันหมายถึงภาวะที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ออฟฟิศซินโดรมนะถ้าเราเคยได้ยินคำว่าออฟฟิศซินโดรมก็คือภาวะที่เกิดจากการเจ็บป่วยของการทำงานนะหรือว่าไม่มีแรงจูงใจ ภาวะเครียดจากการทำงานเดิมอยู่ตลอดเวลา จากการทำงานที่มีปริมาณมากจากการทำงานที่สะสมค้างๆทำไม่ทันนะครับแล้วก็จากการทำงานที่ไม่สามารถกีดกันเวลาออกจากวันหยุดปกติได้
และภาวะ burnout ในเด็กมีอันตรายค่อนข้างมาก
เพราะว่า burnout เนี่ยแต่แรกเนี่ยถูกใช้กับผู้ใหญ่คือวัยประมาณที่ทำงานมาแล้วสัก ยี่สิบ ปีนะครับคือก่อนเกษียณจะมีภาวะ burnout ค่อนข้างสูงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยภาวะ burnout เนี่ยในงานหลายวิจัยนะครับหลายชิ้นเขาบอกว่าเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนด้วยนะครับถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเกิดขึ้นจากการที่เด็กเนี่ยเร่งเรียน เรียนเร็วแล้วก็เรียนมากเรียนหนักอย่างนี้นะครับเด็กจะมีตารางชั่วโมงเรียนเนี่ยที่ติดต่อต่อเนื่องกันอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เป็นวิชาการเรียนที่เน้นเชิงวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นภาวะ burnout ในเด็กเนี่ยผลกระทบจะมีมากกว่าผู้ใหญ่ตรงที่ว่าทำให้เด็กเนี่ยขาดการออกกำลังกายเคลื่อนที่นะครับแล้วก็อาจจะขาดแรงจูงใจในการเรียนก็จะเบื่อเรื่องการเรียนไปเลยอีกปัญหาหนึ่งที่มีปัญหามากในกลุ่มเด็กปฐมวัยก็คือว่าถ้าเขาขาดการออกกำลังกายคือ burnout เนี่ยไม่ใช่ว่านั่งหมดแรงอยู่ที่โต๊ะอย่างเดียวนะ burnout มันนำไปสู่การไม่ productive เรื่องอื่นๆด้วยนะครับเช่นพฤติกรรมการออกกำลังกายการกินโภชนาการนะครับการเข้าสังคมก็หายไปด้วย
ซึ่งในช่วงการเรียนรู้และทำงานจากที่บ้านในช่วงโควิดที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดการใช้สื่อหน้าจอที่มากเกินไป จนก่อให้เกิดภาวะ burnout มากขึ้น
ปัจจัยของการใช้สื่อหน้าจอมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะ burnout ด้วยนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะควบคุมตารางเวลาชีวิตได้แน่นอนนะครับแล้วก็ขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเชื่อมโยงกับภาวะนั่งเนือยนิ่งนะก็คือนั่งออฟฟิศอยู่นานๆนั่งเก้าอี้อยู่นานๆนั่งอยู่หน้าจอนานๆมันจะทำให้เกิดขาดแรงบันดาลใจหรือว่าการไปมีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมผู้คนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนบรรยากาศในห้องเรียนหรือว่ากับเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยมันจะทำให้ภาวะ burnout เนี่ยหายไป
อาจารย์แนะนำถึงแนวทางการแก้ปัญหาภาวะ burnout ดังนี้
คำแนะนำที่ง่ายที่สุดก็คือองค์กรหนึ่งๆเนี่ยเพื่อที่จะลดภาวะ burnout หรือแม้กระทั่งโรงเรียนนะครับ ต้องพยายามตัดขาดการสื่อสารเมื่อตัวพนักงานหรือว่าตัวนักเรียนเด็กๆเนี่ยออกจากโรงเรียนหรือเรากลับมาถึงที่บ้านแล้ว งานรู้แหละว่ายังทำไม่เสร็จอาจจะเอาไปทำที่บ้าน แต่ว่าถ้ามีการทวงการถามมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยยังคงอยู่ที่งาน แต่ตัวเราอยู่ที่บ้านนะคำแนะนำส่วนมากเขาก็จะแนะนำไปที่องค์กรเรื่องของการสื่อสารว่าห้ามสื่อสารเรื่องงานนอกเวลางาน อันที่สองก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งทรัพยากรหรือว่า work workload งานให้เหมาะสมนะครับเรื่องที่สามนี่ก็คือเรื่องความยุติธรรมในที่ทำงานนะครับอันนี้ความยุติธรรมหมายถึงการไม่เลือกปฏิบัติการคำนึงถึงความสามารถความดีความชอบการไม่กลั่นแกล้งในที่ทำงาน อันนี้คือสามข้อแรกที่เป็นฝั่งของผู้ประกอบการ ในมุมของผู้ที่เกิดภาวะ burnout สิ่งแรกที่ต้องสังเกตคือตัวเองมีภาระงานที่สูงเกินไปหรือเปล่า อันที่สองคือว่ากิจวัตรประจำวันสูญเสียไปไหมนอนก็นอนไม่หลับแล้วคิดเรื่องงานอยู่นะครับคิดเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จนะครับกินก็กินไม่ลง กินลงก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปหลับนะครับวิธีการก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คืองานต้องเหมาะสมกับความสามารถกับความรับผิดชอบกับช่วงอายุ ถ้าเป็นในกรณีของผู้ใหญ่ก็คือกับเงินเดือนกับตำแหน่งกับหน้าที่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือกับชีวิตประจำวัน
burnout หรือภาวะหมดไฟในการทำงานหรือการเรียนเกิดจากความเครียดสะสมเรื้อรังโดยที่ไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสมเป็นเหตุให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายตามมาได้ดังนั้นควรมีการจัดการกับความเครียดการจัดการตารางเวลาแสวงหาความช่วยเหลือเพื่อหาทางออกร่วมกันรวมถึงการเปิดรับติดตามข่าวสารหาแรงบันดาลใจเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดก็อาจจะช่วยสามารถรับมือกับภาวะ burnout ได้อย่างรู้เท่าทันนะครับครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรมาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์